ข้อที่ 3 ครับ วงกลมวงหนึ่งมีพื้นที่อยู่ 78.5 ตารางเซนติเมตรครับ เขาให้ทำการหารัศมีว่ายาวเท่าใด ปกติโจทย์มักจะเป็นลักษณะของการให้รัศมีมาแล้วไปหาพื้นที่ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้สูตร พาย r กำลังสองนะครับ แต่ทีนี้นะครับ มีพื้นที่มาแล้ว แต่ให้หารัศมีก็ยังคงใช้สูตรเดิมได้ ย้ำนะครับ เรายังคงใช้สูตรเดิมก็คือ พาย r กำลังสองในการหารัศมีได้นะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ ถ้าเรามีพื้นที่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการแทนค่าลงไปเท่านั้นเองครับ ว่าตัวเลขจะถูกแทนลงไปณตำแหน่งไหน ลองมาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือกำหนดสูตรไปก่อนนะครับ ที่เราจะทำการใช้ในการหารัศมีนะครับ เรามีพื้นที่แล้วและต้องการจะหารัศมีฉะนั้นก็จะใช้สูตร พาย r กำลังสองครับ เราใช้สูตร พาย r กำลังสองได้เพราะว่าเราใช้สูตรนี้นะครับในการหาพื้นที่ครับ ดังนั้นเรามีพื้นที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอา 78.5 นะครับ มาแทนที่ตรงพื้นที่ตรงนี้ครับ และพายเรามีข้อมูลแล้วครับ 3.14 ก็ได้ หรือ 22 ส่วน 7 ก็ได้นะครับ เอามาแทนค่าพายได้ครับ r ยังไม่ทราบนะครับ เมื่อ r ยังไม่ทราบเราจะให้เป็น r กำลังสองเอาไว้เหมือนเดิม แล้วค่อยทำการย้ายข้างสลับข้างกันนะครับ เพื่อคำนวณหาค่า r อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ ดังนั้นลำดับต่อมานะครับ เราจะทำการแทนลงไปนะครับ เอาตัวเลขแทนลงไปในสูตรนะครับ พื้นที่แทนด้วย 78.5 พายครูจะใช้ 3.14 นะครับ r กำลังสองคือ r คูณ r ครับ ได้ออกมาอย่างนี้นะ เดิมทีอาจจะเป็นลักษณะที่บอกนะครับ เอารัศมีมาใส่ แล้วก็คูณ 3.14 ได้พื้นที่ แต่ตอนนี้มีพื้นที่แล้วนะครับ มี 3.14 เป็นค่าคงที่ของพายนะครับ r คูณ r หรือว่า r กำลังสองยังไม่ทราบค่า ก็จะเปลี่ยนแปลงจากลักษณะเดิมนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นเราจะทำการย้ายข้างนิดหนึ่งนะครับ การย้ายข้างของครูนะครับ ครูจะทำการย้าย 3.14 ไปไว้ข้างนี้ครับ ข้างซ้ายมือนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันจะได้มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ 78.5 นะครับ ฝั่งนี้คือการคูณถูกต้องไหมครับ ดังนั้นการย้ายมันจะเป็นการหารครับ หาร 3.14 ครับ เท่ากับ r คูณ r อย่างนี้ครับ แต่ว่า ครูจะย้ายสลับกันนะครับ เอา r คูณ r มาไว้ข้างนี้นะครับ แล้วก็เอา 78.5 หารด้วย 3.14 ไปไว้ข้างขวาแทนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ อันเดียวกันนะ อันเดียวกันนะครับ อันนี้คืออันเดียวกัน ตัวเดียวกันครับ จากนั้นครับ เราทำการหาผลหารเลยครับ 78.5 หาร 3.14 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 25 นะครับ ดังนั้น r คูณ r นะครับ ก็ได้เท่ากับ 25 นั่นเองครับ เราหาดูครับว่าอะไรคูณกันแล้วได้ 25 ครับ ทีนี้ 5 คูณ 5 เนี่ยครับ ทำไมถึงต้องเอาเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน เพราะมันคือ r ทั้งคู่ ก็ต้องเป็น 5 ทั้งคู่นะครับ 5 คูณ 5 ได้เท่ากับ 25 ครับ ดังนั้นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า r ตัวเดียวนะครับ r ตัวเดียวคือ 5 r ตัวเดียวคือ 5 ครับ เพราะเมื่อเอา r คูณ 5 ก็ได้ 25 นะครับ ดังนั้นสรุปได้นะครับว่า r คูณ r เท่ากับ 5 คูณ 5 ครับ ดังนั้น r ตัวเดียวนะครับ ก็คือ 5 นั่นเองครับ สรุปได้อย่างนี้เลยครับ ดังนั้นเราสรุปนะครับ เป็นข้อความอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ ว่าวงกลมนี้มีรัศมีเท่ากับ 5 เซนติเมตร เซนติเมตรมาจากข้างบนนะ มันเป็นตารางเซนติเมตรมา เพราะฉะนั้นความยาวก็ต้องมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ สรุปคำตอบได้เลยครับ ตอบว่า 5 เซนติเมตร ตรงคำตอบเขียนเป็นเลขไทยนะครับ เสร็จแล้วครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาอาจจะงงอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้ครับ เวลาย้ายข้างครูย้ายในส่วนของ โทษทีครับ 3.14 นะครับ ไปไว้ที่ข้าง 78.5 นะครับ พอย้ายไปปุ๊บ 3.14 มันคูณ มันก็เลยย้ายมาหารครับ 3.14 ก็เลยมาหาร 78.5 มันจะเป็นอยู่ข้างนี้นะ แต่ครูสลับข้างกันครับ ครูเอา r คูณ r มาไว้ข้างหน้า แล้วก็เอา 78.5 หารด้วย 3.14 มาไว้ข้างขวานะครับ มาไว้ข้างหลังแทน เหมือนกันนะครับ จะเป็นยังไงมันก็เหมือนกัน เพราะว่ามันเท่ากับนะครับ มันเท่ากับ จากนั้นนะครับ เอามาหารกันแล้วได้คำตอบออกมา 25 ครับ 25 เกิดมาจาก r คูณ r ฉะนั้น r มันจะต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับ อะไรคือตัวเลขที่คูณกันแล้วได้ 25 ครับ ก็คือ 5 นะครับ 5 คูณ 5 ดังนั้นก็สรุปได้ครับว่า r ตัวเดียวคือ 5 ครับ ดังนั้นรัศมีจึงยาว 5 เซนติเมตรนะครับ มาดูข้อที่ 4 กัน ข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 ให้หาพื้นที่ของส่วนที่ทำการระบายเอาไว้ก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ เราเห็นอะไรครับ เราเห็นว่าเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นสูตรโดยปกติไม่ว่าจะเป็นการหาความยาวของเส้นรอบวงนะครับ หรือว่าหาพื้นที่วงกลมก็จะใช้รัศมี ดังนั้นก็ต้องทำให้ 18 เซนติเมตรนี่กลายเป็นรัศมีก่อนนะครับ เราจะหารัศมีของวงกลมวงนี้ครับ รัศมีเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางหาร 2 นะครับ ดังนั้น 18 จึงเอาไปหาร 2 แล้วได้ 9 เซนติเมตรครับ ได้รัศมีแล้วทำไงครับ โจทย์หาพื้นที่ก็ต้องนึกถึงนะครับ นึกถึงสูตรในการหาพื้นที่ครับ สูตรในการหาพื้นที่ก็คือพาย r กำลังสองครับ เอามาใส่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อคิดอะไรไม่ออกใส่ไว้ก่อนครับ สูตรในการหาพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r กำลังสองครับ และเราได้ r แล้วนะครับ r คือ 9 ครับ ทุกอย่างเราเอามาแทนค่ากันในสิ่งที่เรารู้ไปก่อนครับ สิ่งที่เรารู้ก็คือ r เท่ากับ 9 ครับ r กำลังสองก็คือ 9 คูณ 9 หรือ r คูณ r นะครับ r กำลังสองคือ r คูณ r ฉะนั้นก็เลยได้ 9 คูณ 9 นะครับ และพายนะครับ เราใช้ 3.14 คูณไม่ใช้ 22 ส่วน 7 เพราะว่ามันจะคูณกันลำบากกว่านะครับ ดังนั้นจึงใช้ 3.14 ไปเลยนะครับ ใครจะใช้ 22 ส่วน 7 ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าขยันคูณขยันหารนะครับ และโอกาสผิดพลาดมันก็สูงกว่านะครับ ก็หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดนะครับ พยายามหาตัวเลขที่จะนำมาใช้เป็นค่าพายที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่จะใช้ในการคำนวณนั่นเองนะครับ คำนวณกันไปเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ 9 คูณ 9 แล้วก็มาคูณ 3.14 นะครับ หรือจะ 3.14 คูณ 9 ได้คำตอบมาแล้วก็ไปคูณ 9 อีกทีก็ได้ครับ จะคูณคู่ไหนก่อนคู่ไหนหลังได้เหมือนกันนะครับ ครูได้ 254.34 ตารางเซนติเมตร พื้นที่เป็นตารางนะครับ แล้วก็ความยาวของรัศมีเป็นเซนติเมตร จึงได้พื้นที่เป็นตารางเซนติเมตร ได้ 254.34 ตารางเซนติเมตรครับ แต่ยังไงต่อครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ทำการระบายเอาไว้ ระบายไว้ครึ่งเดียวครับ ดังนั้นมันก็คืออะไรครับ ก็คือครึ่งหนึ่งครับ เราสามารถที่จะใช้ 254.34 หาร 2 ได้ครับ ตรงนี้ใช้ 254.34 ไปหาร 2 ได้นะครับ ได้คำตอบออกมาเหมือนกันครับ หรือนะครับ มองเป็นลักษณะของเศษส่วนครับ อันนี้คือเศษ 1 จากทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ เศษ 1 จากทั้งหมด 2 ส่วน มันก็ใช้วิธีการของเศษส่วนในการหาพื้นที่นะครับ ส่วนที่ทำการระบายสีเอาไว้ได้นะครับ กูจะลองทำแบบนี้ดู นั่นก็คืออะไรครับ เอาเศษ1ส่วน2ครับ ไปคูณกับพื้นที่ของวงกลมครับ มันก็มีความหมายว่า เป็นครึ่งหนึ่ง ของคือคูณนะครับ ของพื้นที่วงกลมครับ นั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณ 254.34 จะสังเกตนะครับ อันนี้คือส่วน 2 มันก็คือหาร 2 มันก็คือ 254.34 หาร 2 นั่นเองครับ แต่ครูคิดด้วยลักษณะของการเลื่อนจุดนะครับ ดังนั้นเลื่อนไป 2 จุดครับ มันก็จะกลายเป็น 25,434 นึกออกไหมครับ เลื่อนไปเลยครับ ข้างหลังเลื่อนไปเลยครับ เอาจุดมาไว้ข้างหลังตรงนี้แทนนะครับ จุดมาอยู่ตรงนี้นะ เป็นจุด00นั่นเองครับ และ ส่วนตรงนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นส่วนร้อย นึกออกไหม การแปลงทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนครับ อันนี้เป็นหลักส่วน 10 หลักส่วนร้อย ดังนั้นก็เลยได้อย่างนี้ครับ ได้ 25,434 ส่วนร้อย คูณกับเศษ1ส่วน2มันก็จะได้เศษ1ส่วน2คูณด้วย 25,434 ส่วนด้วยร้อยนะครับ เราทำการตัดได้ครับ ตัดได้ เอา 2 มาทำการตัดหรือว่าหาร 2 นั่นเองครับ อันนี้ก็จะได้ 1 และอันนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับ 12,717 นะครับ ตรงนี้จะได้ 12,717 ครับ ดังนั้นต่อมาครับ นะครับบรรทัดต่อมาก็จะเป็นอย่างนี้ มันเกิดมาจากการตัดกันนั่นเองครับ เกิดมาจากการตัดด้วย 2 ครับ 1 2 7 1 7 ครับ โอเคครับ ตรงนี้หน่วยจะต้องลงไปด้วยครับ เป็นตารางเซนติเมตรครับ ดังนั้นเราเห็นนะฮะอันนี้เป็นหลักส่วนร้อยครับ หลักส่วนร้อยคือทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็จะได้จุดตรงนี้ครับ 127.17 ยังจำกันได้ไหมครับ หลักส่วนร้อยคือเลื่อนทศนิยมมาข้างหน้า 2 หลักนั่นเองครับ มันก็เลยจุดมาอยู่ตรงนี้ครับ 127.17 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นเราตอบคำถามได้นะครับ 127.17 ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ อาจจะมีงงๆตรงส่วนนี้นะว่าครูทำอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันก็คือเอา 254.34 มาหาร 2 ได้เลยนะครับ ถ้าใครจะคิดตรงนี้นะแบบรวบนะครับ แบบตรงนี้นะ มันคือ 254.34 หารด้วย 2 นั่นเองครับ มันคือการหารนั่นเองครับ แต่เป็นการทบทวนนะครับ ในเรื่องลักษณะของการใช้เศษส่วนในการคูณนะครับ แล้วก็การหารครับ ครูก็เลยทำวิธีนี้ออกมาให้ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ